สวัสดีจากออสเตรียที่ไม่ใช่ออสเตรเลียค่ะ สืบเนื่องมาจากคลิปคราวที่แล้วนะคะ ที่เราได้ไปซื้อมังคุดจากห้างแห่งหนึ่งเลยลองเอามาเปิดดูว่าหน้าตามันจะเหมือนที่บ้านเราไหมก็อย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ เหมือนมาก ใช่เลยมังคุดเลย ไหนลองแกะอีกลูกดูจะเหมือนกันไหม มาดูกันค่ะ ต้องออกแรงบีบนิดนึงค่ะ ลูกมันแข็ง ใช่เลยค่ะ มันคือมังคุดเหมือนบ้านเรานี่เอง แต่แค่อยู่กันคนละประเทศและคนละทวีปกันเท่านั้นค่ะ ลองชิมไปแล้วครั้งหนึ่งรสชาติก็ออกไปทางมังคุดเหมือนบ้านเราเลย แต่แค่มันมีรสชาติที่อ่อนกว่าบ้านเราค่ะ บ้านเราจะมีความเข้มข้นมากกว่า ทางนี้จะออกไปทางจืดๆหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ แล้วก็เขาคัดมาทุกลูกดีทุกลูกเลยค่ะ ไม่มีเน่าเลย ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ จากการกินผลไม้ที่เหมือนบ้านเราในต่างแดน